สวัสดีครับผมไมจูเนตวันนี้ผมจะมารีวิวขนมแคมปัสเหรียญดีดมาสเตอร์รีไวซ์ part ที่11นะครับ นี่คือแพ็คถุงขนมแคมปัสใน1แพ็คมีทั้งหมด12ถุงนะครับ แกะเลยดีกว่านะครับ โอเคผมได้ทำการแยกออกจากแพ็คถุงขนมเรียบร้อยแล้วครับต่อไปแกะออกจากถุงนะครับทำการแกะจากถุงนี้นะแต่ผมจะทำการ แกะจากถุงนี้เลยนะจะได้ไม่ต้องแกะ แยกแบบนี้นะ Number 75 Master White Jackal Genome ซองที่2 Number 75เหมือนกัน ซองที่3 Number 84 Wook Deadman Rio ซองที่4 Number 43 White Stamp Turtle ซองที่5 Number 95 Master Ultimate Revive ซองที่6 Number 91 Master White Neo Buster Genome ซองที่7 Number 58 Master Revive Kamakiri Genome ซองที่8 Number 70 Master Jan Love Corp Turtle Genome ซองที่9 Number 86 White Stamp Bakio ซองที่10 Number 98 Master Revive และ Master White นะครับ ซองที่11 Number 67 Master Aguilera Queen Bee Genome ซองสุดท้าย Number 98 Master Revive และ Master White นะครับ มาทวนกันอีกรอบ Number 43 White Stamp Turtle Number 84 Wook Deadman Rio Number 58 Master Revive Kamakiri Genome Number 67 มาสค์ไรเดอร์อากิเรล่าควีนบีเจโนม Number 86 ไวท์สแตมบาคิโอ Number 70 มาสค์ไรเดอร์แจนเลิฟคอปทอทูเจโนม Number 91 มาสค์ไรเดอร์ไวท์เนโอบาตะเจโนม Number 95 มาสค์ไรเดอร์อัลติเมทรีวาย Number 75 มาสค์ไรเดอร์ไวท์แจ็คเกิลเจโนม มีซ้ำ2อัน Number 98 มาสค์ไรเดอร์รีไวซ์และมาสค์ไรเดอร์ไวท์ซ้ำ2อัน มีแค่นี้ครับ ครับก็จบคลิปแล้วสำหรับการรีวิวขนมแคมปัสเหรียญดีดมาสเตอร์รีไวซ์ Part ที่ 11 ขอจบเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ